นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสัมปจิตชามินาสังสีโม พมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพ,าพาวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพาพาวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนมโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระภาสีวิระท,ทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปะติชามิเพงเพ่งพ้าพาหาหาลือลือสัมปะจิตชามินาสังซีโมพมมาจะมหาเทวาสพเพยกขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเม มหาปุญโยมหาราโภพ,พวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพงเพ่งพาพาหาหาลือ,ลอ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยัขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปะติชามิเพงเพ่ง้า,า้าหาหาลือลือสัมปะจิตฉามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพ,าพวันตุเม มหาปุญโยมหาลาโพพวันตุเมมิเตพาหุหะติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งภาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายนติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนโมพุทธยะวิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปะติชามิเพงเพ่งพ้าภาหาหาลือลือสมปะจิตชามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเม มหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งภาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายนติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหะติพุทธมาอาอุนโมพุทธยะวิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพงเพ่งพ้าพาหาหาลือลือสัมปะติชามินาสังสีโมพมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพ,าพวันตุเม มหาปุญโยมหาราโภพ,พวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือ,ลอ สัมปจิตฉามินาสังซีโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยัขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพ,าพาวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพะวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนมโมพุทธยะวิระัทะโยวิรัโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปะติชามิเพงเพ่งพ้า้าหาหาลือลือสมปะติตฉามินาสังซีโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเม มหาปุญโยมหาราโพพวันตุเมมิเตพาหุหะติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งภาภาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังซีโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายนติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทา,า,าสาวิระอิทโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวโหมสัมปติชามิเพงเพ่งพ้า้าหาหาลือลือสัมปจิตชามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเม มหาบุญโยมหาลาโภพ,พวันตุเมมิเตภาหุหะติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งภาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนโมพุทธยะวิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพงเพ่งพ้าพาหาหาลือลือสมปะจิตชามินาสังซีโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเม มหาปุญโยมหาราโภพ,พวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือ,ลอ สัมปจิตฉามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยัขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปะติชามิเพงเพ่ง้า,า้าหาหาลือลือสมปะติตฉามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเม มหาบุญโยมหาลาโภพ,พวันตุเมมิเตพาหุหะติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งภาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยัขาปรายนติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทา,า,าสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพงเพ่ง้พงพาพาหาหาลือลือ